สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนทำหมัดมังกร V2 นะครับ ที่อัปเกรดจากตัวนี้นะครับ คือ quest แรกนะครับ คือให้เราไปตีมอนที่มีเวลเท่ากันนะครับ เดี๋ยวผมไปเริ่มเลยครับ พอถึงเกาะนี้แล้วนะครับ ให้เลือกตีมอนเวล 2550 นะครับ มอนที่เลเวลเท่าๆกันนะครับ ตีอย่างนี้นะครับ จนกว่าจะครบ100%ใน quest นะครับผม มาที่ quest ต่อไปนะครับผม ให้ไปล่าฉลามแล้วก็พวกตัวในทะเลนะครับ พวก Sea Event นะครับ ไปกันเลยครับ เนี่ยครับค่ายตัวพวกนี้นะครับผมโอ้ยครับค่าพวกนี้นะครับ ให้ครบ 100% นะครับผม quest ต่อไปนะครับ quest ไอ trade ผลนะครับ เดี๋ยวผมไป trade ให้ดูนะครับ อันนี้คือ trade กับเพื่อนได้เลยนะครับ trade ผล quest ที่ 4 นะครับ คือไปล่าที่ทะเลมืดนะครับ ในเขตที่ 6 นะครับ ให้อยู่นานถึง 3-5 นาทีนะครับ ไปเลยครับ นี่นะครับ พอมาถึงทะเลนี้นะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตให้นานให้สุดนะครับ 3-5 นาทีนะครับผม เราก็ไปรอดูจนกว่า quest มันจะขึ้น 100% นะครับ quest ที่ 5 นะครับ ให้เพื่อนquest ที่ 6 นะครับ คือตี Elite Boss นะครับ ตีตัวนี้นะครับ เดนเดรนะครับ อุ้ย drop God Chalice ด้วยนะครับ โอ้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  drop God Chalice trade แล้วนะครับเนี่ยพอ quest เสร็จแล้วนะครับ ให้มาคุยกับไอ้ตัวนี้นะครับ น่าจะต้องตีเพิ่มนะครับ พอเสร็จ quest ที่ 6 นะครับ ก็ มาคุยกันนี่เลยครับ ฆ่า Elite Hunter 3 ตัวนะครับ ได้ Legend Score กับ Dojo Belt สีม่วงนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ พอได้นี้แล้วก็คุยกับนี้ครับ เฮ้ยต้องทำนี้ก่อน คุยกับไอ้ตัวนี้นะครับ แล้วคำว่า hunt นะครับ อันนี้ผมทำไปแล้วนะครับ มันจะมี quest สาม quest นะครับ คือให้ตีต้นไม้10ต้นกับฆ่า ไอมอนพวกนี้ คนละ3ตัวนะครับ ไอ Hydra Enforcer กับVenomous Assassin อะไรเนี่ยครับ3ตัวนะครับ มันก็จะมีลูกไฟสีแดงๆออกมานะครับ ให้เก็บมันคือลูกไฟนี้ครับ นี่ครับ มาคุยกันนี่เลยนะครับ ถ้ามีแล้วก็ อันนี้ใช้5นะครับ ใช้7นะครับ ดูไม่ทัน คือรวมๆแล้วใช้ประมาณ20ต้นๆนะครับ เดี๋ยวมาดู skill เนี่ยนะครับ เราก็อาจจะขี่มังกรแบบนี้ได้เลยนะครับ เท่มาก เท่มาก มันจะมีเอฟเฟกต์มากขึ้นนะครับ ขี่มังกรได้แบบนี้เลย